ล้างสละนะครับ สละน้ำท่วมป่านะครับ แต่ไม่ท่วมลูกสละโยงขึ้นนะครับ น้ำหลากน้ำผ่าน บางสวนท่วมครึ่งสวนเลยนะ มาช่วยแกล้างหน่อย ยกมาเนี่ย ยกมาบนถนนนะ วางใส่เยอะเกินไปฆ่าคนยกแง่เงี้ย โอ้ย วาง ตัดกินโคนกินโคน เหมือนมี น้ำเชื่อแฉะ เต็มท้องร่องเลย อันนี้สวนนี่สวนไกลเนี่ยเขาปลูกอะไรเนี่ย ต้นลำไยก็มี ช่วงนี้ฤดูฝนเมืองจันทร์ครับฝนตกชุกมาก น้ำเยอะแยะไม่ได้ซื้อ ล้างไปเลย เฉอะแฉะมาก เอาขี้เหยื่อออก ไม่เคยออกนะ
เลอะทั้งนั้นแหละ
ฮะ
มันเลอะ
มันเลอะ
เลอะขยะ
มีตะกี้ตะไคร่ มายกอันนี้ <coughs> เก่งนั้นหลบกัน เกียกะ ตัดต่อมาทำอีก น้ำแช่หมดอะ ป่าสละ ตักมาลาด นี่ครับ ขี้เหยื่อ เยอะ สาดไปเลย คนเยอะ <laughs> สละลุยน้ำ ลาดไปเลยลาดไปเลย เดี๋ยวจะปั๊มใหญ่ล้างอีกทีเอง จบ
มันไหลไม่ออก
ฮะ
น้ำไม่ไหล ที่ได้เขมรมาช่วยเนี่ย
ไหน
ลูกน้องเขมรใน4 คน
อ๋อ
<laughs> ไม่ยังไม่ได้อย่างนี้แล้ว เพราะไงอ่ะมันทำไม่ทัน ฝนมันตกมากเลยเนาะ
ใช่ นี่ครับ ต้องโยงไว้นะครับอันไหนเลื้อยดินก็เน่าหมด รอบตัดกระจอด อันนี้ถือว่า ท่วมน้อยนะครับไม่ท่วมมาก นี่ป่าสละ บางคนในครึ่งเข่านะ อึ่งโยงอึ่งยางเยอะแยะ ไหนเสียงอึ่ง เสียงอึ่งแอบแอบอยู่ตรงไหนนะ มันโค่น นะ ป่าสละจมน้ำ น้ำใสด้วยเนี่ย น่าเสียดายนะโค่นเคลื่อนไปหมด ของเรา แฉะน้ำดีนะ ไม่แฉะมากครับ ยังตัดกันอยู่นะ นี่ครับ ถ้าไม่
มาถ่ายน้ำทำไมเนี่ย
ถ่ายไปเถอะ เดี๋ยวหลวงก็จะมาช่วย <laughs>
น้ำมาวางแห้งแล้ววันนี้ก็
นี่ครับถือว่าลดเร็วนะครับบางสวนนี่น้ำครึ่งตุ่มคล่องเลย
เมื่อวานแห้งแล้วเนี่ยวันนี้โอ้โหข้าว
วันนี้ไม่ตกนะถือว่าไม่ตกนะธรรมดามันจะตกก็นวดกลางคืนเลย
ฮะ
นี่ครับโยงไว้ต้องโยงไว้แบบนี้ครับ
ไม่มาเร็วก็วันเนี้ย
มาช่วยด้วยไง มันไม่มีของ
แล้ว เอาใส่รถเดินป้าตรงนั้นนะ โอ้โหต้องเสียหยก
ฝั่งนี้ไปทางไหน
ฮะ
ฝั่งนี้ด้านนี้เหรอ
หลังนี้
ไม่เอาไปทางนี้
มันเดินข้ามลำบากนะ
อ๋อข้ามนั่นเหรอ โอเค
เดี๋ยวเอาซาเล้งห่วงเอาดีกว่ามันเอาไปง่ายกัน
นี่ครับ ถือว่าไม่ท่วมนะครับมันแฉะๆหน่อย บางสวนเนี่ยโอ้โห ท่วมจนเน่าเลยนะท่วมหมดเลย อันนี้ของเราไม่ท่วม เนี่ยถ่ายไว้ดูเป็นหลักฐานนะเดี๋ยวว่าโอ้ยสละน้ำท่วม ไม่ท่วมนะครับ แค่ไหลผ่าน ถือว่าสูงใช้ได้ดินแถวนี้ บางสวนแฉะ จมเลย นี่ครับ ความลำบากของชาวสวน นู่นนะครับ ตัดได้เยอะครับเนี่ย นู่นครับ แต่น้ำท่วมเสียดายตายเลย ราคาไม่เป็นราคานะครับ มันจะเหม็นสาบนะ สละก็จะเน่า นี่เขาโยงไว้อย่างดีนะ เห็นไหม ต้องเอาเชือกโยงไว้นะ เอาเชือกขึงไว้ นี่ครับ เอาเชือกขึงไว้ นี่เน่าๆ แค่เอาออก ฝนชุกเยอะ เปลืองยานะฮะ ยาฆ่าเชื้อรา บางสวนเนี่ยเป็นทะเลเลยนะ น้ำนี่ถือว่าไม่ท่วม น้ำเจิ่งนองเฉยๆ นี่ถ้าเป็นสวนทุเรียนนะตายเลยเนี่ย ทุเรียนตายหมดแล้วครับ อันนี้ดียังเป็นสวนสละ สละทนน้ำ ทนแล้งทนน้ำครับ ทุเรียนไม่มีทนอะไรเลย นี่ครับ สวยๆ นะครับ คลิปนี้ไม่ถ่ายเยอะนะครับ ตัดสละน้ำท่วม เดี๋ยวมาดูการขนออก ดูจอมยุทธนะ นี่จอมยุทธนะครับเนี่ย แต่งกิ่งทุเรียน เนี่ย อันนี้เราสั่งตรงมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะเลย นี่ครับ การแต่งกิ่งทุเรียนต้องให้เตียนลงอย่างนี้นะครับ บางคนเสียดายใบ ไม่ได้ผลผลิตแล้ว ฟังเสียงภาษานะครับเนี่ย มาจากต่างประเทศนะ จอมยุทธ นี่ครับ ขนสละกัน เนี่ย ต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ มาช่วยเหลือเนี่ย <laughs> เอา หนุ่มๆ เข็นเข้าไป เข็นกัน น้ำท่วม คู่ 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 ไป เฉอะแฉะ แล้วเป็นพ่อค้าก็ต้องมาดูความลำบากของคนสวนด้วยนะ ว่าลำบากยังไง นี่ครับ ความลำบากของแท้ อย่าเอานั่งอยู่แต่ออฟฟิศกับลงนะฮะ ต้องดูความลำบาก ต้องเข้าใจราคานะ บางคนไม่สนใจ เนี่ย เราสนใจทุกรายละเอียดกับลูกสวน แฉะน่าดูเลย มาแล้วครับทางนี้ ไปตัดมาให้หมดป่า รถเข้ามาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม ติดเนี่ยน้ำในสระน่าโดนเล่นนะเนี่ย ลึกนะเนี่ย มีปลาบ้างป่ะเนี่ย ฮะ เลย ไม่มีสักตัวเลยเนี่ยออกไปหมดแล้วตื่นน้ำ เอามาพึ่งก่อน ให้มันแห้งๆก่อน ซาเล้งติดแล้ว <laughs> ติดลมแล้ว เครื่องพัง ลุยน้ำมาก ติดแล้ว เขมรขี่พังหมดเนี่ยต้องใช้รถเข็นแล้วเอา เป็นไรพังเหรอ ฮะ อะไรหัก คันสตาร์ท ดันเนี่ย อ๋อมันติด ติด <laughs> อ๋อคันสตาร์ทหักไปแล้ว เอา โน่นเลยต้องใช้นู่นละ เออดันไปเลย เออนะติดเบิ้ลเอาเลย เออ ดัน ใส่เกียร์สูงๆดิ ใส่เกียร์ต่ำไป แรงๆ เอองั้นดันไปงั้นแหละ เจอแฉะน่าดู ดีนะไม่ท่วม
ไม่ท่วมมาเต็มแฉะ
เออท่วมร้องไห้เลย นี่แต่ท่วมผมเอาไปหมดแล้ว บอกยังไม่ท่วมผมก็เลยเอาไว้ก่อน ไอ้สวนไหนน้ำท่วมไปเอามาหมดละไอ้ที่ว่าน้ำจะท่วม
น้ำขังนั่นแฉะ
หลายสวนนะ เดี๋ยว ใช่ โน่นผมเอาแต่กับอาทิตย์ก่อนนู่นอ่ะ ไอ้ไหนที่มันเสี่ยงน้ำท่วม
ตัดไม่ได้เน่า
เอาไปเอาเข่งมาอีกดิ
เน่าหมด เน่ายันดอกมันอ่ะ เน่ายันดอกมันหมดเลย
ก็เมื่อคืนเนี่ยก็มันแห้งเอง เมื่อคืนข้าวมานะ โอ้ ตายน้ำทั้งนั้นเลย แล้วขยะก็ลอยไปติดลูก
ใช่
โชคจะว่าไม่รู้จะออกไงเนี่ย
เออ ช่างมันละ
ขยะมันลอยไปติด แต่ข้างบนนี่ยังสูงกว่าข้างโน้น ข้างบนต่ำ
นี่ครับ มีแต่ขยะไม่เป็นไรละ
น้ำตวง นะ เดี๋ยวมานะ
อยู่ที่ไหนอะ
พ่นเป็นฝอย
พญานาคตัวเล็กก็
นะ คันนั้นพังนะ ใช้คันนี้ แรงงานต่างประเทศเล่นจนพัง <laughs> รถเอก เอารถเอกโฟร์วีลมาให้ขี่กัน พังหมด พังยันเกียร์ ใส่เกียร์เดียว
ฮะ ตาม นั่นอะไร
หม้อ เอาไปผสมกับหม้อใหญ่นะ ไข่เน่า
อ๋อ ไม่เต็ม ตัดอีก
แม่ไปตัดอีก
เอาไปไว้ก่อนเนี่ย
ไว้ก่อนปะ
เดี๋ยวมันต้องใช้รถเข็นไปใส่นู่นมาอีกเที่ยว
เลยตก เงิน บ้านไหน บ้านตัวเองบ้านไหน
เออ เข่งก็ได้ เข่งนะ มันดันไหว มันแข็งแรง
ចិនខ្ញុំដាក់កដាលមុខបានចិនដឹងខ្លួន
เอาใส่พอดีพอดี ไปใส่รถมา เกียร์ไปถ่าย ไปถ่ายได้เข่งเลยอะ
ถ่ายได้เข่งแล้วเว้ย
เออ
รู้ว่าหนูว่าเต็มที่อะ บอกผีเนี่ยว่าเขาไม่ให้เอาเต็ม
งั้นจะเข่งมาเผื่อไหมลุงหวังยัดใส่เต็มแน่นอนเลย
แฉะเข้าคนหนาวกันนะ
เน่านะ มันอิ่มน้ำ
ทำไมเห็นไปแถวบ้านแหลมเห็นจอดแต่ริมทางอ่ะ ตาโชค
ฮะ
เห็นตาโชคจอดแต่ริมทาง
เอ๊ะ
รอเอาของ
โชค เดี๋ยวตัด
รอเอาใส่เต็มมันนะ
เดี๋ยวตัดกระตากระตาให้
เขื่อนลำพันหินไง ออกมา
เดี๋ยวตัดกระตาให้แล้วเหลือเจาะๆ นี่เอาไว้ได้ปะ
ได้ แล้วแต่ จะทำงั้นก็ได้ ครับ เขาก็ทำกันหลายสวนนะ
เออ ต้องทำตามเขามั่งเนาะ
เหม็นด่า เออ ซื้อทีเดียวเลย
เขาด่าเราฟังออกนะ เขาด่าเราฟังออกนะ ว่าเราถูกไถมั่ง ฟังออก
เนี่ย อันเนี้ย
อ้าว เดี๋ยวใครไปบ้านแหลมไปคันนี้เลยนะ
อย่า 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 เกลียดอยู่เขาเกลือ
เฮ้ย ขาไปเขาไม่เรียกหรอก ขาไปเขาไม่เรียกหรอก
สวยไงเนี่ย
สวยๆ แล้วพรุ่งนี้ร่วงหมด
เอ๊ะ ร่วงแล้ว
ร่วงมันอิ่มน้ำ เชื้อรามันอยู่ในนี้
มันเลอะเงี้ย
มันเหมือนไอ้ท็อปทุเรียนอะเนาะ ร่วงหมด เนี่ย อย่างเงี้ยเอาไปผสมไม่ได้
มันเริ่ม
โดนร่วงหมดเลยนะไอ้พวกนี้
เริ่มรา
มันรา สารทจีนเมื่อไหร่เนี่ย มันจะสั่งหยุดอีกแล้วเนี่ย สารทไปก่อน สารทจีนแล้วไม่เอาอีก มาสั่งกล้วยแล้ว
เอ้ย กล้วยขายดีนะ
เอากล้วยมาจากไหนให้แม่มันนี่นะ 2 ตัน
ปลูกกล้วย โล 20 คือน้ำมึง
ซื้อพริกก็ซื้อ
ก้อน 5 บาท 6 บาท
พริกก็ซื้อ
ตอนนี้มันจะสารทจีนไง มันใส่สารทจีน
นี่ฉัน
อยากใส่ไงวะ
ใส่เถอะ ใส่ไงเนี่ย
ใส่ ใส่ไปเถอะ
โอ้ย ขยายหน่อยนี่
บอกว่าไม่ต้องใส่มากแล้ว ใส่บวบ
อุ้ย ไอ้เขมรที่เนี่ยยกไหว ไอ้ที่นู่นน่ะมันยกไม่ไหว
ใช้รอกเนี่ย
มันใช้รอกอะไร ใช้มือลงไปเนี่ยต้นสาม
ได้ออดเอาไปคันเที่ยวหกล้อมัน โอ้โห น่าดูนะ
มันก็ไปช่วยเขาลง โอ้ ต้องรอเป็นร้อยๆ เข่ง มันแจก ลงก็ 10 เข่ง 10 เข่ง 10 เข่ง ขายเท่าไหร่มันก็ขาย ไปถึงแล้ว ไปแล้ว มันบอก 25 ก็ต้องขาย 25 24 มัน 24
พอแล้ว
เออ เดี๋ยวยกไม่ไหว
แล้วก็นี่คนสวนน่ะ
ใช้รถเข็นก็ไม่ใช่หมอ
คนสวนที่น้ำท่วมเนี่ยเอาไปก่อนนะ ฮะ
บางลูกก็เนี่ย
อีก ใส่อีก
อันนี้
เออ พอ เอาขึ้น
พอ พอ พอ
ไอ้มันเอาไปเนี่ยมันไม่ได้จ่ายเงินนะ มันขายได้เท่าไหร่มันถึงมาจ่าย เออ มันขายได้ 20 บาท มันบอก 18 บาท มันจะว่าไงกับมันอ่ะ พูดก็พูดไม่ได้
ชนงวดอะ
ฮะ
ชนงวด
ไม่ใช่ ยิ่งฝนตกอย่างเงี้ย ฝนตกอย่างเงี้ย เออ มันบอกว่าขาดทุนทำไง เอาไปเขมรไม่เอาอย่างเงี้ย เหมือนตาไอ้เหมือน
ค่อยๆ ไม่ต้องรั่วนะ ค่อยๆ
เหมือนตาไหนอ่ะ
เงี้ย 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 เออ ลุกขึ้นเนี่ย เงี้ย เงี้ยเข้าไปเนี่ย แน่น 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 ไม่เงี้ยได้ไง ทำพังไปแล้วมอไซค์
ขี่อะไรที่ไปหมด
ก็พังหมด
เนี่ยกระทืบตีนแรงเนี่ย รถโฟร์วีลสี่ประตู เจ๊นั่นเขาทำสวน 200 300 ไร่ แม่งใส่เกียร์เดียววิ่งทั้งงานเลย พัง โฟร์วีลใหม่ๆ เลยนะ เอาพังแล้วแกก็ไปออกใหม่ให้อีก พังอีก
กี่เข่งมากี่ลูก
หลาย
ได้ไปกี่ลูกแล้ว ได้กี่เข่งแล้วมา
ฮะ
ได้กี่เข่งแล้ว
หลายเข่งแล้ว 10 กว่าแล้ว
10 11 อันนี้ 12 ไอ้เขียนบัญชีมา อ่ะ สี่คน
12 13 14 15 16 อ่ะ มันเกินแล้วนี่หว่า
เออ ได้เท่าไหร่เข่งแล้ววะ เกินปะน่ะ เกินอัตราเข่งที่เอามาตั้งวานน่ะกี่ลูกอะ
ไม่ ที่ลง 12
12 เนี่ย
ไม่ ที่ลงมีอยู่ห้าเข่ง
เกิน
บอกให้เอาไป 10 กว่าเข่ง
เกินยัง
เกินแล้ว เอาไว้ก่อน
พอนะ เอาอันนี้อันพอนะ
อันนี้เต็ม เดี๋ยวมันโวยวาย
แม่ใส่หน่อย
เดี๋ยวโวยวาย
ใส่ก็จะ
ต้องใส่เลย
เต็ม เอามาอีก เอาแค่เนี้ย
ไม่ไร
อีกนิดนึงเต็มแล้ว
เดี๋ยวโวยวาย เดี๋ยวหาว่า
เวลานั้นประหยัดมันมากเลย
ไอ้เจ้านั้นสั่งด้วยไม่เป็นไร เยอะได้ ไอ้เจ้านั้นมันไม่สั่ง
หวาน
ไปทำเหมือนยายนั่นนะ เนี่ย สละฉันไม่รู้เป็นอะไร ไม่ติดช่อเลย มันเป็นไปได้ยังไงทั้งสวน
เลย เดี๋ยวน้ำทิ่ม
ทั้งสวนไม่ติดช่อเลย มีแต่กระทะ
เราเอาไอ้นี่ไปเข็นอีก
เอาอีกนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเต็มเข่งแล้ว
เหลือเยอะไหมน่ะ
ไม่รู้ครับ สี่ห้าเข่งแบบไง รวมๆ ก็อย่างเงี้ย แต่ตัดสองคนได้แค่
แล้วไม่เอาของรองไปรอง
ก็เดี๋ยวมัน
ไม่เท่าไหร่แล้วมั้ง เดี๋ยวหิ้วออกมาก็ได้นะ
หิ้วมานี่ หิ้วมานี่ บอกเขาหิ้วมาเลย
เดี๋ยวมันหาว่านั่นอะ หาว่ามันนั่น หลอกมันบอกว่าน้ำท่วมหมดแล้ว ไม่มีสละแล้วนะ จะบีบราคามันขึ้นนะ เดี๋ยวมันหาว่าเยอะ เหี้ยพวกนี้มันแหละ เร่งพังแล้วลากอย่างเดียว เอาละ ลากลุยขี้ตม ขี่จนพังหมด ก็ไม่เห็น <laughs> แต่เร่งเบิ้ลจนพัง อ่ะ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชม ติดตามทางช่อง YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ เป็นแรงใจ กำลังใจให้ทำ โอเคครับ ทีมงานตัดสละ